สวัสดีครับ ชาวกุ้งก้ามแดงนะครับ วันนี้ก็ครบ 1 เดือนที่ ผสมพันธุ์ที่ผมลงคลิปไปครั้งก่อน ในบ่อ ฟิวเจอร์บอร์ดกับตู้กระจกนะครับ ระยะเวลา 1 เดือนพอดี แต่วันนี้ค่ำๆหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะพาไป เช็คแม่ไข่กันว่าระยะเวลา 1 เดือนไข่ได้ขนาดไหนแล้วเป็นจริงขนาดไหน ฟาร์มผมจะไม่ติดไฟนะครับ เพราะว่าเป็นฟาร์มเล็กๆนี่นะครับ บ้านๆสำหรับมือใหม่ที่คอยนั่นนะผมจะส่องไฟให้ดูครับ คือ อ่ะส่องกันดูนะครับ แต่ไม่ขออัดเน้นแต่ว่าเนี่ยส่องกันดูครับ เพราะว่าผมจะไม่ค่อยติดไฟครับ ไม่เปิดไฟจะไม่รบกวนกุ้งเท่าไหร่ ใครอะที่ดูในคลิปผมแล้ว อาจจะเจอ มาแล้วหรือว่ามาหาแล้วได้คำปรึกษาแล้วก็ ผมก็บอกไปหมดทุกขั้นตอนนะครับ ไม่มีกักแต่ คลิปนี้ผมทำขึ้นมาว่ามองเหตุผลกันว่า เวลาปล่อยผสมแล้ว มันไข่จริงหรือเปล่า พี่โกหกหรือเปล่าว่าปล่อยแล้วไม่เห็นดูว่ามันไข่หรือไม่ไข่นะครับ ผมจะให้ดูนะครับ อันนี้บ่อนะครับ ที่ดั้งเดิมบ่อบ้านทุนน้อยๆงบต่ำๆ สไตล์มือใหม่ครับ เดี๋ยวมาดูตู้แรกกันก่อนนะครับ ตู้กระจกที่เราไปถ่ายที่ว่า ภาพปิดนะครับ แล้วก็ ไอ้ ที่ปล่อยปุ๊บผสมปั๊บนะครับ เปิดดูนะครับ ระยะไข่เท่าไหนอะไรยังไง เดี๋ยวเอาขอเนี่ยไฟฉายกันครับ เปิดมาดูปุ๊บ โชว์หน่อยครับรูป ไฟส่งได้นะครับ ระยะเวลา1 เดือน นี่ครับ แม่บูที่บอกปล่อยผสมปุ๊บติดปั๊บ ถ้าใครดูคลิปตู้กระจกจะรู้ครับนี่ เดี๋ยวผมส่งให้ดูนะครับ นี่ไปดูกันช้าๆนะครับ ไข่ก็แก่แล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นสีส้ม ถ้าสังเกตดูดีๆมันจะนะเป็นตานะครับ เห็นไหมจุดๆดำๆจุดๆดำๆ เขาชอบครับเวลาส่งไฟใส่แล้วไม่ตื่นนะครับ ไม่สลัดเลย อันนี้นะครับก็คือเป็นแม่ในกระจกที่ว่าปล่อยผสมปุ๊บแล้วติดปั๊บแล้วถามว่าผสมแล้วแยกยังไงอะไรยังไงก็นี่แหละครับ ผสมคือติดรออีกไม่กี่วันก็ลงเดินผมส่องเลยนะครับ กวนเลยครับ ใครมาดูที่ฟาร์มผมก็จะรู้ดีว่าสไตล์ผมเวลา เลี้ยงกุ้งคือบ้านๆเดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะครับ พอปิดได้ปุ๊บเดี๋ยวเราจะมาดูที่ว่าบ่อฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ ว่าติด5แม่ จริงหรือเปล่าหรือว่า แต่จริงๆมันลงเดินไปแล้วแม่นึงผมโพสในเฟซแล้วว่า ผมนับอายุได้20 27 วันไม่น่าเชื่อว่ากล้ามแดงจะได้27 วันแต่ปกติมันจะต้อง40 กว่าวัน แต่ว่าชุดนั้นผมแบ่งไปให้แล้วไม่รู้กี่คนนะครับก็คือแบ่งทยอยแบ่งไปอ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับเดือนหนึ่งของอันนี้นะ คืออ่ะนี่อ่ะส่องดูก่อนเนี่ยเขาจะออกมาจากท่อนะครับ อ่ะนี่ออกมาจากท่อ สองแม่โอ้แม่นี้ไม่อันนั้นเลยแต่มาดูกันว่า1 เดือนว่าไข่จะปริมาณขนาดไหนวิธีตักนะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดู เดี๋ยวนะครับอาจจะดูแบบอันนี้หน่อยอ่ะ เปิดฝาก่อนนะครับ เปิดฝาปุ๊บมืดๆอย่างนี้แหละตักง่ายครับอ่ะ นี่นะครับ เขาจะเข้าท่อแล้วนะครับอันนี้เข้าท่อแล้วก็ เดี๋ยวผมจะช้อนให้ดูครับ จะตั้งโทรศัพท์ไว้ก่อน ว่าบางคนมือใหม่ว่าเช็คไข่ยังไงช้อนท่อยังไงไม่รู้จักใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะช้อนให้ดูครับ นี่นะครับอันนี้นะครับเดี๋ยวเอาออกก่อนครับปึ๊บ อ่ะ พลิกมาให้ดูชัดๆครับจะได้รู้นี่นะครับในที่ผมแยกไว้ โอเคนะครับอันนี้หางอยู่ไหนครับหันหางแล้วก็ ช้อนขึ้นมานะครับหัวอยู่นี่ใช่ไหมครับ พอได้ขึ้นมาปุ๊บ เราก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับวิธีการช้อนท่อแล้วก็ส่องดูว่าไข่หรือไม่ไข่ เอามาตั้งไว้นะครับ ถ้าถ่ายรูปก็จะว่าไปก๊อปลูกใครมาอีกแหละ นี่ครับ นี่ เห็นไหมครับเขาเริ่มลงมาแล้วเดี๋ยว มองไม่เห็น เอ้าเขาหันหลังให้ทำไว้หน่อยครับ นี่เอาหน้ามาเอาหน้ามา นี่ มัน แม่ตัวนี้คือ 5.5 น่าจะได้อยู่ประมาณ500 ตัวไม่น่าจะขาดนะครับ แต่หรือว่าจะเป็น600อาจจะตั้งไฟฉายให้ชัดก่อน ไม่มีตกใจนะครับเพราะว่าเราตักขึ้นมาโดยที่อันนี้ เนี่ยครับฟูเต็มท้องนะครับเนี่ยเห็นไหมครับลูกกำลังจะลงเดินนะครับฟูเต็มท้องเลย อันนี้เราวิธีปล่อยไปคืนก็เดี๋ยวขอโทษนะครับ ครับนิดนึงแล้วก็ส่องนิดนึงในกระมังเนาะ นี่แล้วก็ปล่อยลงนี้ครับ นี่ครับเวลาปล่อยก็จุ่มน้ำให้ก็ตกใจครับ โอเคครับถ้าแม่ใหม่บางทีตักนี้ถ้าตกใจนี่คือสลัดนะ แต่ตัวนี้มันเป็นแม่ส่งแม่สามนะครับที่ปล่อยในฟิวเจอร์บอร์ด เราก็ปิดไว้คืนครับ อันนี้อีกไม่กี่ วันก็น่าจะลงเดินไม่ถึง 3-4 วัน ใส่สายออกเอาไว้ ใส่สายออกเอาไว้ น่าจะ ไม่มีใครบอกละเอียดขนาดนี้นะครับ หรือว่าอาจจะบอกละเอียดแต่ว่า ถ้าหลายคนผมว่าไม่มีใครกล้าเสี่ยงที่จะมา แบบมาคุยอยู่กันต่อหน้าแม่ไข่หรอกครับ เพราะว่ามันเป็นเงินเป็นทองนะครับ อย่างแม่หนึ่งออก600-700ตัวเนี่ย ถ้าสลัดไปถ้ามากวนนี้ก็ถือว่าเสียเงินไปเลย2-3,000 4-5,000แล้วแต่การขายนะครับอ่ะ อย่างแม่นี้นะครับ ผมจะให้ดูนะครับ นี่คือ นี่ แม่ blue lobster สีฟ้า เนี่ยครับ แม่ blue lobster นะครับ อ่ะผมที่ว่าอันนี้ไหม ผมเช็คให้ดูสองแม่ เป็นอ่ะผมจะตั้งกล้องไว้ก่อน ปึ๊บแบบเดิมป้อมใส่กระมัง ไว้ปึ๊บนี่ครับ เห็นแม่บูไหมครับ ไม่เข้าท่อนะครับ เดี๋ยวมันมีวิธีไล่ครับ เราเอาออกปึ๊บ แล้วเราก็ หัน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  อย่าให้ตื่น โอเค นี่ครับ เห็นไหมไม่ต้องตกใจครับ เพราะว่าไข่ระยะนี้ไม่มีหลุดอยู่แล้ว เราก็ไล่เข้าท่ออ่ะเอาท่อไปดักไว้ อ่ะเอานิ้วไล่ก็ได้ครับ แต่ว่าจี้ตูด นิดๆหน่อยๆอย่าให้เขาตื่นอ่ะ พอเขาสะดุ้งหน่อยก็ นี่ไล่เข้ามาอ่ะเข้ามาอ่ะโอเคนะครับ เข้ามาแล้วครับปึ๊บผลักครับผลักเข้า ให้เป็นแบบว่า ให้หัวเขาตันนี่ครับ พอหัวเขาตันแล้วใช่ไหมครับอุดตัวสับจะตก นี่นะครับ เข้าไปในท่อแล้วอ่ะเอาแก้วนะครับอ่ะแก้วตัก แก้วตักเลยครับ ช้อนหางปึ๊บเช็คเลยครับ ว่ากี่อาทิตย์ไข่ เราก็มาตั้งแบบเดิม เราก็ส่องดูนะครับ นี่ครับส่องดูเลยครับ ตั้งแล้วนะครับ นี่ เห็นไหมเช็คปุ๊บตั้งปั๊บ นะเห็นไหมฟูไหมครับ อันนี้ก็ไม่ต่ำกว่า 5.5 ก็ประมาณ600 6 6มันมองไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่แต่ว่ามันฟูอะ600ไม่ขาดครับ แม่นี้คือก็ส่งแม่คือ600ไม่ขาดแล้วเราก็ โทษนะครับ อ่ะใส่ไว้ปุ๊บเราก็มาเขามาลงคืน นี่นะครับ พอลงคืนเสร็จแล้ว ก็ปิดไว้เหมือนเดิม จะถามว่าสลัดไหมรุ่นนี้ ไม่สลัดนะครับยาก เพราะว่าจากที่เคยผสมมาเลี้ยงมา มันก็ไม่ค่อยสลัดนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบ กุ้งมันเคยไข่แล้วไงครับแล้วมันอยู่กับคน เราดูมันทุกวันเราจับมันทุกวัน เขาไม่ค่อยสลัดไข่อ่ะผมปิดเอาไว้คืนเนาะ เดี๋ยวผมจะให้ดู